โอ้ห่วงห่วงเนาะห่วง เอาเร็วเร็วเร็วเนี่ย ระทึกแล้วระทึกระทึก โอ้ จำเสียงควานได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ครับผม ครับอ่ะ โอ้ สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand ครับ ตอนนี้งามโชคเขาจะออกไปเที่ยวป่านะครับ นี่งามโชคจะไปเที่ยวป่าแล้วมาถูคันเสานี่นี่ อ่ะอ่ะ อ่ะน้องเวียก็จะเข้าไป เอาแม่วาสนานะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูเราดูคุณพ่อเขาจะทำยังไงฮะ เออเสียวเสียวนะฮะ โอ้ห่วงห่วงเนาะห่วง เอาเร็วเร็วเร็วเนี่ยระทึกแล้วระทึกระทึก เท่าไหร่ยัง ไปไป โอ้ เกือบเกือบเกือบ วันนี้จะพาออกไปข้างนอกนะฮะ ไปแล้วเสร็จแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเหลือคุณพ่อนะครับคุณพ่อ เชือกเดียวนะตกมันด้วยเนาะ ไปแล้วฮะ ไปแล้วสองแม่ลูก โอ้ย หวาดเสียวอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพามาดู พ่อโอเล่นะครับหลังจากที่ ภรรยาและ ลูกชายนะครับ ออก จากบ้านไป เขาก็จะเงาเงานะฮะเงาเงาก็จะหงุดหงิดหน่อยๆนะฮะ ซึ่งแบบเขาเคยมีเพื่อนเนาะ เขาจะมีเพื่อน และเขาก็แบบ ไม่มีเพื่อนแล้วแบบอุ๊ยเครียดครับเครียด เครียดเครียดเครียดครับ เฮ้ย เครียดนะเครียด ที่บ้านก็บรรยากาศร่มรื่นดีนะฮะ ลมเย็นสบาย เขาก็แบบคว้า หญ้ามา เออ ซึ่งตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้ควานเข้าไปเก็บ กวาด เศษ หญ้า เศษ อึเศษขี้ของเขานะครับ ไม่ได้แล้วนะครับ ควานเข้าไปไม่ได้แล้ว เขาห่วงครับไม่ให้เข้าใกล้ ไม่ให้เข้าใกล้เลย จับแล้วครับจับแล้ว นี่ จำเสียงควานได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ครับผม ครับอ่ะ โอ้ เขาได้คว้าหัวสับปะรดแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นอาการของช้างตกมันนะครับที่แบบ คลุ้มคลั่งนะครับเจออะไรก็จะจับคว้าโยนเหวี่ยงไปทั่วเลยนะครับ ยิ่งหัวสับปะรดนี่หัวใหญ่ๆแน่นๆหนักๆเนี่ยฮะ ถ้าโดนเราเนี่ยครับคือมีแบบ หัวแตกเลยนะครับ อันตรายมากๆนะครับช้างตกมันเนาะ ซึ่งเวลาที่เขาไม่ได้ตกมันนะครับ เขาก็จะนิสัยดีมากๆเลยนะครับ นี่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  เออ เดี๋ยวเราจะ เอาหญ้าไปให้เขาก่อนนะครับ ให้เขากินให้เขาแบบอารมณ์ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งเขาดูนะครับว่าเขาจะทำตามเราไหม สวัสดีครับผม ครับ ฮัลโหล ครับผม ครับ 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 เออ มาห่างนะครับ เขาก็แบบมีอาการที่แบบ จำ เราได้บ้างนะครับจำได้บ้างลืมบ้างนะครับ กว่าจะหายก็ หลายเดือนนะครับ ตอนนี้โอเล่ก็ตกมันมาสองเดือนกว่าแล้วครับ เข้าสองเดือนกว่าแล้ว เอายืดยืดเอายืดยืด เดี๋ยว คอยดูหญ้าหมดนะฮะ จะมีอาการยังไงนะครับ เมื่อเช้าก็น้องๆก็โดนไปรอบหนึ่งแล้ว <laughs> ตอนที่พาวาสนากับงามโชคออก ออกไปนะฮะ ไปเที่ยวป่าเนาะ ตอนนี้ก็กินหญ้าหมดแล้วก็แบบยืน เดี๋ยวเขาก็จะส่ายหัวไปมาไปมา นิ่งอะนิ่งละเอ้ย นิ่งละนิ่งละนิ่งละ นี่แหละนี่แหละ ขวาแล้วครับ ขวาแล้วขวาแล้ว ขวาอะไร โอ้ย หา หาของแล้วหาของแล้ว ปึ๊บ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  เออ บางทีก็เออ มีแบบ โยนแบบ สุดแรงเลยนะฮะบางทีก็แบบโยนค่อยๆนะฮะ ก็เป็นอาการของเขานะฮะช้างตกมัน ปึ๊บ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  เฮ้ยเฮ้ย โยน โยนไปหาใครก็ไม่รู้ ได้แล้วคว้าได้แล้ว โอ้ ไม่รู้ก็เป็นไปโกรธใครมาเนาะ แต่เวลาเราเอาเอาหญ้าไปให้เขาก็เขาก็เหมือนแบบ เขาก็แบบเริ่มอารมณ์ดีนะครับ เดี๋ยวควานน้อยจะเอาหญ้าไปให้เขาอีกรอบหนึ่งนะ ว่าเขาจะ สวัสดีไหม เขาจะทักทายเรายังไงนะฮะ เอาหญ้ามาแล้วเนี่ย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ครับเร็วครับผม ครับอ้าวครับอีกครับผม ครับ โอ้โห เอาครับมาครับอีกที ครับก่อนครับ เออ เขาก็ มีของกินให้เขาก็กับจำควานได้นะเป็นบางช่วงนะครับ <laughs> เวลาเข้าก็ต้องแบบระวังระวังนะครับเวลาเขาโยนของมาโดนนี่หัวแตกเลยนะฮะ แตกเลย <laughs> ถ้าโดนฟันนี่หักเลยนะ หัวสับรถหนักด้วย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ Ole Fc Thailand ครับผมเป็นกำลังใจให้พ่อโอเล่ตกมันด้วยนะครับ สู้ๆครับผมยังไม่หายดีกว่าจะได้ออกก็ น่าจะเป็นอีกเดือนนะครับเป็นเดือนนู่นเลยครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับผม